สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอดูแหวนเพชรวงเล็กนี้หน่อยนะคะ
แต่งตัวก็ดูดี แต่ดันดูแหวนวงเล็ก
อะไรนะ
เด็กฝึกงาน มารับแขกหน่อย
ครับ
ดูทรงไม่น่าซื้อ รีบไล่มันออกไปซะ
คุณผู้หญิงครับ แหวนวงนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของทางร้านเราครับ เหมาะสำหรับการใส่ในทุกโอกาส คุณผู้หญิงลองใส่ดูก่อนนะครับ
เมื่อกี้พนักงานคนนั้นเขาบอกให้เธอไล่ฉันออกจากร้านไม่ใช่หรอ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาคงไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะยังไงเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้เข้าใจผิด
อืม ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ความผิดของนายอะ มา ฉันขอดูหน่อยนะ
อ้าว นี่มันไอยาจกที่พาที่รักไปกินข้าวแต่ไม่มีเงินจ่ายนี่หว่าแล้วนี่อะไร มาเป็นพนักงานขายอ๋อ หวังจะจับลูกค้าให้รวยไปเป็นแฟนสินะ ที่รัก ดูแฟนเก่าที่รักทำตัวสิ น่ารังเกียจมาก
ตอนนี้ฉันกำลังเป็นลูกค้าของนายอยู่อะ เรื่องส่วนตัวค่อยเคลียร์ทีหลังได้ไหม มาบริการฉันก่อน
ขอโทษด้วยนะครับ ยังไงลองสวมดูก่อนได้ครับ
นี่หมายความว่ายังไงเนี่ยฉันสองคนก็เป็นลูกค้านะ พวกฉันกำลังจะมั่นกันก็เลยตั้งใจจะมาดูแหวนมั่นโดยเฉพาะนายยังไม่รีบมาบริการพวกฉันอีกหรอ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเขามาก่อน ถ้าเกิดว่าคุณรีบเนี่ย ผมจะให้พนักงานคนอื่นบริการคุณแทน เชิญทางนี้ครับ
อืม แหวนวงนี้เพชรเม็ดใหญ่จังเลยอะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
ได้ครับ เพชรเม็ดนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของทางร้านเราเหมือนกันครับ ลองใส่ดูก่อนได้ครับ
อุ๊ย ฉันเอาวงนี้ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้หญิงท่านนี้เขามาก่อนนะ
แต่มันก็ยังไม่ได้ซื้อนี่คะ ที่รักดูแหวนวงนี้สิทั้งใหญ่แล้วก็สวยเหมาะกับงานมั่นเรามากเลยอะที่รักซื้อให้หน่อยนะ
ซื้อเลยเงินไม่ใช่ปัญหา ขอแค่เพชรเม็ดโตก็พอ รูดการ์ดเลย
ไม่เป็นไร เขาจ่ายเงินก่อนก็ให้เขาไปเถอะ แต่เดี๋ยวฉันขอดูแหวนวงนั้นหน่อยนะ เพชรที่ใหญ่กว่าวงเมื่อกี้อีกอะ
ได้ครับ นี่ครับ
วงนี้ฉันก็จะเอาค่ะ นี่ฉันเพิ่งมาเนี่ยก็ซื้อแหวนไปตั้ง2 วงแล้วนะเธอจะยืนเฉยๆไม่ซื้ออะไรเลยหรอ ตอนนี้ฉันก็เป็นลูกค้า VIP แล้วช่วยพาคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจากร้านทีค่ะ
คุณผู้หญิงครับทางร้านเรายังมีอีกหลายคอลเลกชันเลยครับเชิญดูได้ตามสบายเลยครับ
เทน นายนี่มันโง่ไม่เปลี่ยนเลยนะดูไม่ออกอีกเหรอว่าคนบางคนเนี่ยต่อให้รอถึงวันพรุ่งนี้ก็ไม่มีปัญญาซื้อหรอกแม้แต่เพชรที่เล็กที่สุดในร้านก็ตามอะ
ไม่เป็นไรครับทางร้านเราไม่ซื้อแต่ก็ดูได้ครับ
ไม่ต้องรอถึงวันพรุ่งนี้หรอก ได้ข่าวว่าที่ร้านเนี้ยมีเพชรหยดน้ำตาของคลีโอพัตราเข้ามาใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวฉันขอลองหน่อยนะ
คุณผู้หญิงครับแต่ว่าเพชรเม็ดนั้นเนี่ยเป็นของสะสมหายากแล้วก็ราคาสูงด้วยนะครับผมว่าคุณผู้หญิงลองดูคอลเลกชันอื่นไปก่อนไหมครับ
รีบไปเอาออกมาเลยค่ะฉันจะซื้อ
จะซื้อจริงเหรอ
ก็จริงสิฉันไม่ได้มาจ้องเฉยๆเหมือนใครบางคนนี่ นี่ฉันเคยบอกแล้วไงว่าฉันอยากได้เพชรที่เม็ดใหญ่ที่สุดแล้วก็แพงที่สุดอะ รีบไปเอาอีเพชรหยดน้ำตามาดิเร็วๆ
นี่จีน นี่เธอมีกี่นิ้วเนี่ยฮะซื้อหมดอย่างนี้จะใส่ยังไง ไม่ต้องออกมาแล้วแค่นี้ก็พอ
ที่รักไหนบอกว่าจะซื้อทุกอย่างให้เขาไงไก่แค่แหวนวงเดียวอะที่รักซื้อให้เขาไม่ได้หรอที่รักลองคิดดูนะถ้าเขาแต่งตัวสวยๆใส่แหวนหรูๆแพงๆอะใครๆเขาก็ชมที่รักนะว่าที่รักใจป๋า อ๋อนะซื้อให้หน่อยนะ
โอเคโอเคก็แค่แหวนวงเดียวจะเท่าไหร่เชียว รูดการ์ดเลย
ครับ
คืนนี้ขอหนักๆเลยนะ
นี่เทนงานมั่นของพวกฉันเนี่ยจะจัดขึ้นอาทิตย์หน้านะอย่าลืมมาด้วยล่ะ แต่ว่าคนในงานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นคู่นะนายก็หาใครสักคนแล้วกันแต่ ดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีใครเอาอะ
ใครบอกล่ะ ผู้ชายที่ดูซื่อแล้วก็นิสัยดีแบบเนี้ย ฉันหามานานละ
นี่ช่างเหมาะสมกันจริงๆเลยนะเนี่ย
นี่ของคุณครับ ทั้งหมด 8,900,000 บาท อันนี้บัตรของคุณครับ
8,900,000 เงินเก็บทั้งหมดของฉันเลยด้วย
ที่รักเบาๆสิอายคนอื่นเขา
คุณสองคนนี้เองอะที่เป็นลูกค้า VIP ซื้อแหวนเพชรราคาแพงที่สุดในร้านไป นี่ค่ะของสมนาคุณสำหรับลูกค้า VIP ขอบคุณนะคะ ท่านประธานคะเห็นไหมนะคะดิฉันบอกแล้วว่าสาขาของดิฉันเนี่ยจะต้องทำยอดขายได้มากกว่าสาขาอื่นแน่นอนค่ะ
ดีมาก
เป็นไงล่ะจีน อยากได้หน้ามากใช่ไหมหาเงิน8,900,000 บาทมาคืนกูด้วย ไม่มงไม่มั่นแล้วเว้ย
งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณวิวครับ เรื่องที่คุณบอกว่าต้องการผมเมื่อกี้เนี่ย ผมจะถือซะว่าผมไม่ได้ยินก็ได้นะครับ
ทำไมอ่ะ ที่ฉันพูดเมื่อกี้ ฉันเอาจริงนะ